สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ APY TV ค่ะ หนูวันรายงานค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ปราณบุรีนะคะ กับผู้ใช้งาน Chevrolet Colorado ค่ะเอ่อวันนี้พี่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อแพรครับ
พี่แพรนะคะ วันนี้พี่แพรใช้ Chevrolet Colorado อยู่นะคะ ยังไงเราจะมาถามกันว่าพี่แพรใช้มากี่ปีแล้วแล้วรถเราเป็นไงบ้างเอ่อพี่แพรใช้มากี่ปีแล้วคะตอนนี้
ใช้ประมาณประมาณปีกว่าๆเองครับ
ปีกว่าๆรถเป็นไงบ้างคะ
ก็ตัวนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่ามันเป็นตัว สองจุดแปด
ค่ะ
แอล ที
ค่ะ
เอ ที ครับ เป็นออโต้
อ๋อ เป็นเกียร์ออโต้ด้วย
เป็นตัวตัวรุ่นตัวเดียวที่ออกมาตอน สองพันสิบสอง
ใช้รถคันนี้มานานเท่าไหร่ละคะ
ใช้มากำลังจะครบสามปีครับ
โอ้ สุดยอดใช้นานมาก ๆ เลย แล้วเป็นไงบ้างคะกับรถเชฟโรเลตคันนี้
ก็ใช้ดีครับ ถือว่าสมรรถนะโอเคครับ
ค่ะ
ค่อนข้างคุ้มเงินที่จ่าย จะเป็นเรื่องเบรกครับที่ผมถือว่ารถรุ่นนี้ค่อนข้างค่อนข้างดี
ค่ะ
เบรกอยู่ดีมาก ก็คือเกือบจะเกิดอุบัติเหตุหลายครั้ง
อืม ค่ะ
โดยที่ก็คือขับใช้ความเร็วปกตินี่แหละ แล้วรถคันหน้าเขาเบรกกระทันหัน
ค่ะ
เอ่อคือจากที่เคยขับรถมาหลายคันนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นคิดในใจว่ายังไงก็โดนแน่ๆ
ค่ะ
แต่ก็รอดมาได้ครับ
สุดยอดเลย เป็นเพราะต้องบอกว่าเป็นเพราะ Chevrolet Colorado ของเราด้วย เป็นไงบ้างกับรถคันนี้
รถคันนี้ต้องบอกว่า สอง ปีใช้มาไม่เคยเสียเลย ไม่เคยมีวันไหนที่ตื่นมาแล้วสตาร์ทไม่ติด จะมีเรื่องของอายุการใช้งานก็คือแบตเสื่อมมีอยู่วันเดียวครั้งครั้งเดียวแค่นั้น นอกนั้นก็จะไม่มีปัญหาอะไรแล้ว
ปกตินะครับก็ที่ปัญหาที่หลายคนเจอผมก็ยังไม่เจอฮะ
ค่ะ
เพราะว่ามันน่าจะเป็นที่บางคันมากกว่า แต่ว่าของผมก็ไม่มีปัญหาอะไร
รู้สึกว่าเพราะแต่ก่อนนี้คือขับรถเก๋งอะค่ะขับวีออสแล้วก็มาขับรถที่แรกก็กังวลว่ามันจะหนัก
ค่ะ
หรือว่าพวงมาลัยมันจะหนักหรือว่ามันจะอันนี้หรือเปล่าคือแบบเพราะว่าใช้รถเก๋งคือมันจะเบา
ค่ะ ค่ะ
แต่พอมาใช้งานจริง ๆ คือมันก็ใช้ง่าย
เรามั่นใจได้ว่าเรามีเวลามีครอบครัว หรือว่ามีคนที่เรารักขึ้นอยู่บนรถนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ขับแต่ว่ามั่นใจในทุกโค้งทุกบนถนนที่เรา เอ่อไปได้ทุกที่เลยครับคันนี้
อืมค่ะ
ชอบมากครับ
ไม่เคยมีปัญหาเลยครับ
อืมค่ะ แล้วเคยทำความเร็วได้สูงสุดเท่าไหร่คะรถพี่โต
ร้อยแปดสิบครับ
ร้อยแปดสิบช่วงร้อยแปดสิบเป็นไงบ้างคะพวงมาลัยนิ่งช่วงล่างเป็นไงบ้าง
นิ่งครับนิ่ง
นิ่งใช่ไหมคะ โอเค พี่สุดท้ายแล้วพี่โตอยากจะฝากอะไรถึงทางเชฟโรเลตบ้างคะ
อ๋อขอให้ผลิตรถดีๆอย่างนี้ออกมาอีกครับ
ความเร็วสูงสุดที่คุณบีเคยวิ่งเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะ
ก็วิ่งจนตัดเลยพี่ร้อยแปดสิบสี่ครับ
ร้อยแปดสิบสี่ร้อยแปดสิบสี่เราไม่ได้เพิ่มอะไรเข้าไปใช่ไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้เพิ่มครับ
ยังไม่ได้เพิ่ม แล้วช่วงที่วิ่งร้อยแปดสิบสี่เป็นไงบ้างคะ รถมีโค้งพวงมาลัยมีสั่นช่วงล่าง
ไม่มีอะพี่สภาพดีมาก
ไม่มีเลย เรื่องของประหยัดน้ำมันตอนที่ทำได้สูงสุดในเกียร์ออโต้เครื่อง สองพันแปด ของพี่แพรเนี่ยค่ะ
เอ่อถ้าวิ่ง
สูงสุดเลย
วิ่งธรรมดาไม่เกินร้อยยี่ก็อยู่ประมาณสิบเจ็ดลิตรครับ ก็ถ้าเรื่อยๆนะนะถ้าแบบว่าไม่ถ้าในกรุงเทพไม่ถึงครับกรุงเทพเต็มที่ก็ไม่เกินสิบห้า
ค่ะ
แต่ถ้าเหยียบก็เกินร้อยยี่กว่า ไม่เกินร้อยหกก็อยู่ประมาณสิบเอ็ดถึงสิบสอง
ปกติอยู่ สิบห้าจุดห้า ประมาณนะฮะ
ว้าว สุดยอดเลย สิบห้าจุดห้า ถือว่าประหยัดพอสมควรนะคะสำหรับรถที่แต่งเท่ขนาดนี้ เป็นยังไงบ้างกับศูนย์บริการของทางเชฟโรเลต
ก็โอเคครับศูนย์บริการก็ค่อนข้างดีครับ
ค่ะ
ก็ช่างก็โอเคครับ
ถ้าให้ดีก็เข้าที่ APY
อืมค่ะ
ที วี
คุณบีเคยได้เข้าใช้บริการบ้างแล้วเนาะ เป็นไงบ้างคะประทับใจ
ครับผม ดีครับดีครับครับ